สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาทำคะน้าหมูกรอบกันนะครับ <laughs> คะน้าหมูกรอบแซ่บแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ไม่มีอะไรจะทานไม่มีอะไรจะกิน ทำคะน้าหมูกรอบ เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อยนะครับเติมน้ำหน่อย <laughs> ทำแบบไม่ต้องตัดต่อนะเนี่ย ผมชอบใส่น้ำเยอะๆ <laughs> ใส่น้ำ <laughs> ใส่น้ำแบบ ไม่ใส่น้ำไม่ได้ กินแต่หมูไม่ได้อะ <laughs> ใส่น้ำเข้าไปนะครับ มันแห้งเกินไปมันก็ไม่อร่อยเด้ อย่าให้มันผักมันสุกมากเนาะ ใช้มือเดียวถ่ายรูปด้วย ขามันหัก ใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อยนี่น้ำตาลน้ำตาล ตาลน้ำตาลน้ำตาลนี่ไง น้ำตาล ใส่ลงไป นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ให้มันหวานนิดหนึ่งก็ยังดี ซีอิ๊วขาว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 ครับ ซีอิ๊วขาวไป อ่ะรูน้อยจัง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใส่เข้าไปไม่เค็มหรอกลืมเลย เอาวางที่เดิมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยของครัวสุทัยชาแนลนะครับ ไม่ค่อยสะอาดเลยครับ แค่นี้ก็ ปิดแก๊สกัน ถ้วยมา ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย ครับ จะน่ากินไหมเนี่ยตักใส่ โอ้ มืดหน่อยมืดหน่อย นั่นเลยหมูกรอบกรอบเลย วางเลยนะครับ ไปกินด้วยกันนะวันนี้นะครับกินกับข้าว ดูข้าวก่อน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  ข้าวก่อน วืบ ว้าวว้าวเป็นไงปิ้งปิ้งปิ้ง ข้าวแล้ว ว้าวหิวข้าวแล้ว หมูกรอบ ปังปิ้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 งเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ครับ น้ำครับกินน้ำทานน้ำข้าว ทุกอย่างพร้อม ลงมือ เฮ็ด ลงมือกิน คะน้าหมูกรอบครับ กินด้วยกันครับ ดูมันจะกรอบจริง <laughs> โฟกัส <laughs> ลองชิมลองชิม เดี๋ยวดัง เยี่ยม อร่อย ทำเองอร่อยเอง